วันนี้ เป็นวันเข้าพรรษา มันจบครบรอบมาอีกวาระหนึ่ง ซึ่งภิกษุสามเณร ที่อยู่จำพรรษานี่ก็พรุ่งนี้จะได้อธิษฐาน เข้าพรรษาพรุ่งนี้แหละ และพร้อมกันนั้น ก็เป็นวันอาสาฬหะ คือวันพระพุทธเจ้าเทศนา ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ให้ภิกษุทั้งห้าองค์คือปัญจวัคคีย์ทั้งห้าองค์ ฟังเป็นธรรมเทศนากันแรก เหตุนั้นพวกเรา จึงพากันทำ อาสาฬหะบูชาและลึกถึงวันนั้นแหละ พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ เดือนหกเพ็ญ คือเดือนหกเพ็ญแล้วท่านตรัสรู้ พอมาเข้าพรรษานี้ เดือนแปดเพ็ญก็พอดีได้สองเดือนพอดี มาถึงวันนั้นพระองค์จึงเทศนาให้ปัญจวัคคีย์ฟัง แท้ที่จริงปัญจวัคคีย์นั้นก็เคยเป็นลูกศิษย์ของพระองค์แต่ก่อน เมื่อพระองค์ทำทุกขกริยาอยู่ ปฏิบัติอุปถากพระพุทธเจ้าของพระสิทธัตถราชกุมาร เมื่อยังเป็นพระพุทธเจ้า เมื่อพระองค์ทำทุกขกริยาไม่ใช่หนทางเสียแล้ว จึงได้ปลีกตัวออกไป ทำความเพียรผู้เดียว พวกปัญจวัคคีย์ทั้งหลาย เห็นพระองค์ ลดละความเพียรคือทำไม่ถูกหนทาง เช่นพระองค์อดข้าว ไม่ทานไอ้ไม่อดข้าว จนกระทั่ง สู้ผอมพระองค์เห็นว่า ไม่เป็นประโยชน์ไม่เป็นหนทางตรัสรู้พระองค์กลับคืนมาฉัน พวกปัญจวัคคีย์เห็นว่าพระองค์มากๆจึงหลบหลีกหนีไป พระองค์จึงได้ประกอบความเพียรอยู่ผู้เดียว ได้สำเร็จมรรคผลนิพพานแล้วจึงมาคิดถึงเรื่อง ผู้จะได้สำเร็จผู้จะฟังธรรมเทศนานี่ใครน้อจะได้ รู้มรรคผลนิพพานกับเราเนาะใครน้อจะเห็นแจ้งแทงตลอดอย่างเรานี่ได้เนาะ ธรรมะธรรมะนี่เป็นของลึกละเอียดเหลือเกิน พิจารณาไปพิจารณาไป ถึงอาราลดาบทอุทกาดาบท ก็ตายเสียแล้ว ยังเหลือแต่ปัญจวัคคีย์นี่แหละ พอจะ มีหูตาสว่างพอสมควร พระองค์จึงได้เสด็จไปป่าอิสิปตนะไม่ได้กถายวัน พอเห็นพระองค์กลับคืนมาอีก ปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้า โน่นมาแล้วนะคนมักโลภมากๆมาแล้วนะ มากยาเถอะพวกเราอย่าไปรับต้อนเลย เพียงแต่ผู้อาสนะไว้แล้วก็แล้วกัน พอพระองค์ไปถึงที่ไหนได้พากันกุลีกุจอรับต้อนรับรองหมดทุกคน เมื่อพระองค์ เข้าไปถึงที่ประทับแล้ว จึงเทศนาให้ฟัง ทีแรกก็ดื้อด้าน ไม่ยอมฟัง ในผลที่สุดพระองค์ก็บอก เราตรัสรู้แล้วเรา เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว อันคำนี้เธอเคยได้ยินไหมเธอทั้งสามทั้งห้าเคยได้ยินไหมเราเคยพูดไหมแต่ก่อน จึงค่อยสะดุดใจ จึงค่อยน้อมใจฟังพระองค์เจ้าจึงเทศนา ถึงเรื่อง ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร นี่เรื่องเป็นมาอย่างนี้วันวันนี้แหละคล้ายกับวันนี้แหละ ที่วันพระองค์จะเทศนา เหตุนั้นเราจึงระลึกถึง พระธรรมเทศนากันแรกที่พระองค์เจ้าตรัสรู้ การระลึกถึงนี้ ถึงหากเราไม่ไปเห็น อย่างเขาไปอินเดีย เขาไปเห็นที่พระองค์เจ้าตรัสรู้ การผู้หากระลึกคิดถึง พระพุทธเจ้าแล้ว คำว่าระลึกคิดถึงนั่นน่ะ ก็ปรากฏเหมือนกับพระพุทธเจ้ายังเทศนาปรากฏอยู่ในที่นั้น เสียงแววแววปรากฏอยู่ในหูมัน เกิดปลื้มปีติเกิดอิ่มอกอิ่มใจ อาโมทขึ้นมา ได้ภาษาพระศรัทธาเลื่อมใสเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ เราไม่ได้ไป ผู้ที่ไม่ได้ไป ก็ระลึกถึงวันนั้นแหละ ระลึกถึงอย่างนั้นน่ะ อย่างวันนี้แหละคล้ายกับวันพระพุทธเจ้าตรัสเทศนาธรรมเทศนาธัมมจักกัปปวัตตนสูตรกันแรกแหละ แล้วเกิด ความพอใจปลื้มปีติขึ้น มันก็เป็นบุญกุศลเหมือนกันเราไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองมาก คราวนี้จะเทศนาธรรมจักรให้ฟัง เราจนย่อ ธรรมเทศนาที่พระองค์เจ้าเทศนานั้น ใจความก็ไม่มีอะไรหรอก อริยสัจสี่นี่แหละ คือทุกข์ สมุทัยทุกข์หนึ่งสมุทัย นิโรธหนึ่งมรรคหนึ่งมีสี่อย่างนี้พระองค์ก็เทศนาทั้งหมด แต่ว่าพระองค์เทศนานั้น เทศนา ตัดเทศนาโดยปริโดย โดย อาการสาม เรียกว่าปริวัติ ไอ อาการสี่เรียกปริวัติสาม คืออาการสี่นั้นได้แก่ทุกข์หนึ่งสมุทัยหนึ่งนิโรธหนึ่งมรรคหนึ่ง อันนี้สี่ แต่ละอันละอันนั้นแต่ละอย่างละอย่างนั้น มีปริวัติสาม คือหมายความถึงว่าทุกข์ เป็นหนึ่งแล้วนี่ เป็นของควรกำหนด นี่เป็นสอง เราได้กำหนดแล้วนี่เป็นสาม เนี่ยการสามอย่างนี้ คำว่าทุกข์เป็นของกำหนดนั้นอย่างไร ทุกคนมีอยู่ในตัวตนทุกคนแล้ว จึงว่าควรกำหนด ถ้าไม่กำหนดก็อย่างพวกเราเราทั้งหลายนี่แหละ ทุกข์สักเท่าไรเท่าไรก็ไม่เห็น ไม่เคยเห็นทุกข์ในตัว เห็นทุกข์ในคนอื่น ถึงหากทุกข์ในตัวก็ จนเจ็บหนักพักใหญ่จนกระทั่งนอนเสื่อกอยู่ก็เสื่อกก็หมอนทนเลย ยังค่อยจะเห็นทุกข์ พอหายจากนั้นไปแล้วก็เลย ละเลยจ้ะ ไม่เห็นเป็นทุกข์ แต่พระองค์เจ้าพิจารณาจึงว่าควรท่านว่างั้น คำว่าควรนี่ ไม่ใช่บังคับ มันเป็นการลำพึง เป็นคำลำพึงคำว่าควรนะ ควรกำหนดโดยแท้ คือว่าให้จะบังคับให้กำหนดมันก็ไม่ได้ จะใช้บังคับก็ไม่ได้ ต้องใช้คำว่าควรคือเห็นด้วยตนเอง จึงว่าเรียกเรียกว่าควรลำควรควรกำหนด ทุกข์เป็นของควรกำหนด ทุกข์คืออะไร ตั้งแต่เกิดมา ทุกคนเกิดอยู่ในท้องของครรภ์มารดา ก็ทุกข์อยู่แล้ว แต่ว่าไม่รู้จักว่าทุกข์ ก็ลองคิดดูเลย คนนอนอยู่ในท้องของเด็กนอนอยู่ในท้องมารดา มันนอนอยู่ท่าเดียวกี่เดือนมาแล้วเจ็ดแปดเดือนแล้วค่อยออกยังคลอดออกมา มันจะทุกข์จะไม่ทุกข์ไง ถ้าหากพวกเราลองดูไปนอนอยู่นี่ลองดู มันจะนอนได้หรือ นั่นจึงว่ามันเป็นทุกข์ คลอดออกมาก็ทุกข์ ใหญ่เติบโตมาก็เป็นทุกข์ จนทุกวันนี้ก็เป็นทุกข์ เรานั่งอยู่ก็เป็นทุกข์นอนก็เป็นทุกข์ยืนก็เป็นทุกข์ เดินก็เป็นทุกข์ จึงว่าเป็นของควรกำหนดโดยแท้ แต่เราไม่คิดไม่คำนึงถึง จึงค่อยประมาทมัวเมา ทุกข์เป็นของกำหนดอย่างนี้ แต่ว่าเรา ละเลิงเสีย จึงประมาทพระพุทธเจ้าว่า พระองค์ได้ทำมาแล้ว เรียกว่าทุกข์พระองค์ไม่ควรกำหนด นั่นเป็นอันหนึ่ง พระองค์ได้กำหนดแล้วป่านี้ กำหนดแล้วเรียบร้อยแล้ว คือว่ากำหนดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมาเป็นทุกอย่างนั้น ชัดเจนแจ่มแจ้งทุกเมื่อ เห็นแจ้งเห็นจริงด้วยตนเอง ถึงแม้จะมีทุกข์เกิดขึ้นมา พระองค์เจ้าก็ อยู่ด้วยความพิจารณาอยู่ด้วยปัญญาวิปัสสนาของพระองค์ ใครๆก็ทุกข์ทุกคน ไม่มีใครจะเลือหรอ ทุกข์อันนี้ของโลกมันเป็นอยู่อย่างนั้น พระองค์ยังว่าเกิดขึ้นมาแล้วมีแต่ทุกข์เท่านั้นนะเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไปทุกข์นั้นดับไป และทุกข์อื่นอื่นเกิดขึ้นมาอีกแล้วก็ทุกข์นั้นก็ดับไป มันดับไปด้วยอาการอย่างไร คือนั่ง มันทุกข์ แล้วก็นี้ก็เปลี่ยนอิริยาบถ ค่อยเบาบางไปนิดหน่อย อันทุกข์นั่งนั้นหายดับไป พอยืน ทุกข์นั้นกลับขึ้นมาอีก แต่แต่ไม่ใช่ทุกข์นั่งทุกข์เดินเดินทุกข์ยืน พอยืนนั้นมันเหนื่อย ก็เดินไปอีกก้าวไปอีก ทุกข์ยืนนั่นหายไป แล้วก็ทุกข์เดินนั้นกลับมาอีก อย่างนี้เวียนไปเวียนมาทั้งอิริยาบถทั้งสี่นะอยู่ตลอดเวลา นี่พระองค์เจ้าได้พระองค์ได้กำหนดแล้ว ทุกเป็นของกำหนด เราได้กำหนดแล้ว นี่ยังเรียกว่าอาการสัก สมุทัยและการนี้ สมุทัยนั่นคือ เหตุให้เกิดทุกข์ อะไรก็ตามเถอะมันมีเหตุ มันจะค่อยเป็นทุกข์มันจะค่อยมีเหตุยังค่อย มีเหตุมีผลทั้งนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุมีผลทั้งนั้น ในโลกนี้มีเหตุมีผลด้วยกันทั้งนั้น พระองค์จะตามสืบสวนหาเหตุของทุกข์ คือตัวสมุทัย อย่างเราต้องการ อยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น ยังค่อยค้นขวายหา ค้นขวายหานั้นก็ต้องเดือดร้อนเป็นทุกข์ ได้บ้างไม่ได้บ้าง ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้าง เศร้าโศกเสียใจ เดือดร้อนวุ่นวาย มันนั้นเรียกว่ามันประสบ เรียกว่าเหตุให้เกิดทุกข์คือความอยาก พระองค์เรียกว่า ยายังตัณหาผู้ไตเรียกว่าตัณหาสาม กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา ไม่นอกเหนือจากสามประการนี้ คนเกิดขึ้นมา เกิดขึ้นมาอยู่อยู่ด้วยกาม เกิดด้วยกามกินกาม นอนอยู่ในกาม นั่งอยู่ในกาม คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ธรรมอารมณ์ไม่หนีจากนี้ทั้งนั้น ผู้ใดเกิดมาต้องวุ่นอยู่กับของพวกนี้แหละเดือดร้อนอยู่กับของพวกนี้แหละ เรียกว่าตัณหา คือมันคลองมันติด ไม่ไปไม่หลุดไปไม่พ้น เรียกว่าตัณหาสาม กามตัณหา ภาวะตัณหาความอยากเป็นอยากดีอยากมีอยาก อะไรต่างๆความอยากเรียกว่า ภาวะตัณหา วิภาวะตัณหาความไม่อยากเป็นก็เดือดร้อนเป็นทุกข์อีกเหมือนกัน ไม่ใช่อยาก เป็นแล้วค่อยเดือดร้อน ความไม่อยากเป็นไม่อยากมีนั่นก็เดือดร้อนอีกเหมือนกัน ไม่พ้นจากนี้ ท่านเรียกว่า สมุทัย เป็นของควรละ ในสมุทัย ทุกข์เป็นของควรละเราได้ละแล้ว สมุทัย เป็นของควร ละควรทิ้งเราได้ทิ้งแล้ว สมุทัยเป็นของละได้ ทุกข์ละไม่ได้ ถึงพระองค์เจ้าจะพิจารณาเห็นทุกข์ก็ละไม่ได้เหมือนกับเราทั้งหลายนี่แหละ มันทั้งมีอยู่อย่างนั้นติดตัวอย่างนั้น ถ้าหากว่ามีรูปกายนี้ตราบใดมันก็ต้องมีติดอยู่ตราบนั้น พระองค์เจ้า ไม่เป็นทุกข์เพราะเหตุที่เห็นเป็นทุกข์ที่ว่าพระองค์ได้ ไอ้ได้ได้กำหนดแล้ว ท่านบอกว่าได้กำหนดแล้ว สมุทัยเป็นของควรละเราได้ละแล้ว สมุทัยเป็นของควรละหนึ่งเราได้ละแล้วหนึ่ง สมุทัย หนึ่งเป็นของควรละ เราได้ละแล้วเป็นสามเหมือนกัน อย่างความอยาก ลองดู ลองคิดดูก็แล้วกัน เราอยากได้โน่นอยากอย่างนี้ สละได้ เราไม่เอาละทิ้งเลยปล่อยวางเลย สละได้จริงๆ อ่านั่นแหละสมุทัยของคนละได้ละแล้ว นิโรธ เป็นของควรให้แจ้งทำให้แจ้งเราทำให้แจ้งแล้ว คำว่านิโรธนั้นคือความดับทุกข์ เมื่อเราเห็น ตัวสมุทัย เราละสมุทัย มันก็เป็นนั้นว่า นิโรธเราควรทำให้แจ้งเราทำให้แจ้งแล้วเป็นความควรทำให้แจ้งเราทำให้แจ้งแล้ว เมื่อละสมุทัยก็เป็นนิโรธเท่านี้ มรรคเป็นของควรเจริญ เราได้เจริญแล้ว มรรคนั้นคือสัมมาทิฏฐิ เป็นเบื้องเป็นตัวแรก สัมมาทิฏฐิตัวเดียวเท่านั้นแหละเป็นมรรคแปดเลย ถ้าความเห็นชอบแล้วนะ ความเห็นชอบแล้ว ก็เป็นว่า ถูกทั้งแปดอย่าง ท่านเรียกว่า มรรคทั้งแปดมันรวมอันเดียวกัน รวมลงเป็นหนึ่ง ถ้าถ้าจิตรวมลงไปเป็นหนึ่งแล้วมรรคแปดตัวอันเดียวนั่นแหละที่จะทำจิตได้เป็นหนึ่ง เพราะสัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบ สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตรวมมันหมด สัมมาด้วยกันทั้งนั้น อะไรอะไรหมดรวมมาที่เดียว ท่านเรียกว่า ปริวัติสามการไอ ท่านเรียกว่า อาการชิดชิดสองปริวัติสามอาการชิดสอง คือมีสี่ แล้วก็แต่ละอันละอันนั้น มีปริวัติสาม จึงรวมเป็นสิบสอง ปริวัติสามอาการสิบสองนี้ รวมเป็น ทำในทำในขณะเดียว ทำในจิตในขณะเดียวท่านว่างั้น ไม่ต้องไปทำมัน ทุกข์แล้วสมุทัยนิโรธมรรคไม่ต้องไปทำอย่างนั้น รวมเห็นในขณะเดียวเลย ยากอยู่คนที่เราไม่ได้พิจารณา พูดอย่างนี้ยากยากที่จะเข้าใจ แต่พูดกันง่ายๆว่า อย่างว่าเราเห็นทุกข์ เมื่อเห็นทุกข์แล้วความเห็นทุกข์นั่นน่ะเป็นสมาธิถี่แล้วนั่น เห็นทุกข์นั่นน่ะ เรียกว่าละสมุทัยแล้ว มันเป็นนิโรธ ละสมุทัยมันเป็นนิโรธ คำที่เห็นเห็นชอบตัวเดียวนั่นน่ะ เลยเป็นอันเดียวกันหมด จึงว่าทำจิตในขณะเดียวกัน นี่แหละที่ท่านเทศนา ถึงเรื่อง อริยสัจธรรมทั้งสี่ ในปัญจวัคคีย์นั้นมีเนื้อความสรุปรวมลงเพียงแค่นี้ เพราะฉะนั้นวันนี้ เรามาได้ฟัง ธัมมจักกัปปวัตตนสูตรโดยย่อๆ ให้น้อมเข้ามาในตัวของเรามาพิจารณาในตัวของเรานี้ อย่าได้ส่งออกไปหาคนอื่น สิ่งอื่นภายนอกจากตัวของเรา ทุกข์ก็อยู่ในตัวของเรานี้สมุทัยก็อยู่ในตัวของเรา นิโรธก็อยู่ในตัวของเรานี้มรรคก็ในตัวของเรานี้ อยู่ในนี้เราหมดเรื่อง พระพุทธศาสนาสอนให้เข้ามาในที่นี้ไม่ได้สอนออกไปนอก สอนกว้างขวางออกไปนอกนั้นไม่ใช่ศาสนามันเป็นโลก ครั้นสอนธรรมสอนพุทธศาสนาต้องสอนเข้ามาในที่นี้ทั้งหมด ครั้นเมื่อเราเห็นทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ชัดเจนแจ่มแจ้งแล้ว เราเป็นผู้ถึง ซึ่งธรรมะ คำสอนพระพุทธเจ้าแล้ว พระอัญญาโกณฑัญญะท่านจึงพระองค์ทรงแสดงว่า รู้แล้วอัญญาโกณฑัญญะรู้แล้วเห็นแล้วเห็นธรรมแล้ว เห็นคืออะไร ธรรมจักขุงคือว่า ตาคือดวงตา ดวงตาเห็นธรรมคือหมายความว่าเห็นภายภายนอกภายใน ภายนอกนั้นเห็นด้วยตา อย่างที่เล่าให้ฟังนี่แหละตัวของเราเป็นก้อนทุกข์ เรียกว่าเห็นด้วยตา ถ้าเห็นด้วยตาแล้วก็ทั้งภายในใจก็เห็นชัดด้วยใจ นั่นเรียกว่าเห็นภายนอกภายใน พระญาโกณฑัญญะธรรมจักขุมุตปานี้ เกิดขึ้นแล้ว ความรู้อันนั้น เห็นชัดขึ้นมาในตนเองแล้ว แล้วก็ปัญญาทปาที่ขานี้ ปัญญารู้รอบรู้ทั่วหมดทุกสิ่งทุกอย่าง วิชาทปาที่รู้แจ้งเห็นจริงทุกสิ่งทุกประการ อันเดียวกันนั่นแหละ ธรรมจักขุงก็อันเดียวกันนั่นแหละ ปัญญาก็อันเดียวกันวิชาก็อันเดียวนั้น อาโลโก ไม่มีเครื่องปกปิดในโลกอันนี้ ก็จะปกปิดอะไรอีก ตัวของเราก็เป็นอย่างนั้นตัวคนอื่นก็เป็นอย่างนั้นใครๆทั้งหมดเป็นอย่างนั้นมันจะปกปิดที่ไหน มันก็เห็นหมดเลยสิ จึงว่าโอโลโกทปาที่ แปลว่าไม่มีโลกคือว่ามันเป็นธรรมทั้งหมดเห็นแจ้งไปจักด้วยกันทั้งหมด เราพากันฟังเทศน์ฟังธรรม มีอะไรบ้างก็เห็น เห็นกับท่านพอลางๆบ้างไหม ชัดเจนในใจของเราบ้างไหม ให้ส่องเอาภายใน การเมื่อว่า เห็นในใจของตนรู้แจ้งเห็นในใจของตนอย่างอธิบายมานี้ แล้วจงพากันรักษา ความสงบอบรมสมาธิอันนั้นไว้ให้แม่ให้แน่นหนา แล้วจงใช้ปัญญานั่นแหละ ไม่ใช่ใช้ปัญญาอื่นหรอกปัญญาที่เกิดนั่นแหละเกิดจากนั้นแหละ อย่าไปเห็นอื่นเลย เห็นเทพบุตรเทวดาอินทร์พรหมเห็นสวรรค์นิพพานอย่าไปเห็นมันเลย ของนั้นเห็นไม่ใช่ของตัวของเรา เราเห็นเรื่องของตัวของเรานี่ อย่างที่อธิบายให้ฟังนี่ ชัดเจนในรักษานั้นไว้ เนี่ยที่แสดงมาก็สมควรในกาลเวลาด้วยประการนี้